อันไหนว่าดีก็ซื้อมาหมดแล้วแมันบอ
ค่ะ
ว่าแม่นลองเบิ่งหมดแล้วล่ะ
ชุดละหลายๆพันกว่าก็ลองแล้วค่ะ
เยอะกว่านี้แพงกว่านี้ค่ะ ก็ลองมาแล้วคุณแม่ว่าคุณ
ครับ
จ้ะ
พ่อว่ามันบอกพ่อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็อึมครึมอยู่นะพ่อเนาะมันไม่ขึ้นเนาะ
มันบ่เขียวมันบ่เงาค่ะ
มันบ่ขึ้น
อ๋อมันไม่เงา มันไม่วาวค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ถือว่านี่สถานที่จริงลงมาให้พี่น้องได้เห็นว่าการที่ครูมุกเนี่ยครูมุกลงมาคือว่าไอ้ขายมันไม่สำคัญหรอกมันประเด็นที่สอง แต่ว่าการที่ดูแลการที่จะให้เกษตรกรพี่น้องเราน่ะทำสวนแล้วก็ได้ความเจริญเติบโตได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเขามันดีจริง เราก็ผลิตไม่ได้ผลิตไม่เป็น แต่ว่าเรานำเสนอสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีให้แก่พี่น้องเราแหละค่ะ วันนี้ครูมุกก็ลงมาครูมุกมาบ่อยว่าพ่อจนรำคาญวะ
ก็เอา
<laughs> แฮ่งอยากให้มาบ่อย
มาเยี่ยมชมเรื่อยๆค่ะขอบคุณที่มาแนะนำ ยาดีๆให้รักษาทุเรียนค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะนี่ก็คือว่ายืนยันจริงจากผู้ใช้จริงเนาะแม่เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือว่าทำทุกอย่างสวนยางแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นฟาร์มเห็ดด้วยถ่ายไปทางนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นฟาร์มเห็ดแล้วก็ทุกอย่างนี่ค่ะทำเห็ดเสร็จแล้วก็เอามาโปะตรงนี้อีก ซึ่งมันเป็นคุณค่าแต่ว่ามันก็ได้ความชุ่มชื้น แต่ว่าได้ธาตุอาหารไม่ครบทุเรียนมันก็จะไม่ขึ้นเนาะซึ่งทุเรียนเขาก็เป็นพืชที่แบบว่าขึ้นยากเลี้ยงยากอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ตัวนี้ของเรา JNG ของตัว3ของเราแล้วก็นี่ค่ะ มันขึ้นเนาะแม่เนาะมันแตกต่างไปเลยนี่พ่อก็ภูมิใจมากเลย
ค่ะ
วันนี้โทรแล้วโทรอีกโทรหาคุณมุกก็ไม่รับคุณมุกก็งานเยอะอยู่แล้วพอมาวันนี้ก็ตั้งใจลงมาโดยตรงเลยค่ะ มีอะไรฝากถึงเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเราบ้างแม่กับพ่ออ่ะอันนี้ฝากให้หนูหน่อย
จ้าฝากจ้ะ ก็ทดลองใส่เบิ่งเนาะค่ะก็อย่าให้เพิ่นตัวได้ ก็เฮาต้องใส่ด้วยตัวของเฮาเองค่ะเพราะว่าของเพิ่นก็ดีอีหลีจ้ะ
ค่ะ
ตัวอื่นก็เคยใส่มา2-3ตัวแล้วล่ะจ้ะราคาก็แพงกว่านี้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่ได้ผลคือตัวนี้ตัวนี้มันจะก่อนยอดดีค่ะก็ให้
ค่ะ
ชาวสวนลองใส่เบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ยมื้อนี้เนาะคุณมุกก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
วันนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็คือว่านั่นแหละค่ะ เรื่องขายไม่ใช่ประเด็นของคุณมุกเป็นเรื่องรองไป แต่ว่าเรื่องที่จะทำยังไงให้ไปต่อได้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือเป็นเรื่องที่คุณมุกอยู่ในใจตลอดเพราะงานหนึ่งคุณมุกก็คือว่ามีหน้าที่ดูแลพี่น้องของเราก็ฟื้นฟูเกษตรกรอยู่แล้วคุณมุกก็นำเสนอคลิปนี้ไลฟ์นี้ถ้าสนใจยังไงถ้าตรงนี้บ้านหนองบัวเงินนะแม่เนาะ
ค่ะ
มาดูได้มาสอบถามคุณแม่ได้คุณพ่อได้ ถ้าสนใจถ้าติดต่อคุณมุกไม่ได้ คุณแม่ก็มาถามว่าจะเอายาตรงไหนแบบไหนมาหาคุณแม่เลย คุณแม่จะติดต่อประสานงานมายังคุณมุก เพราะว่าคุณมุกบางทีก็จะติดต่อยากหน่อยนะแม่เนาะ
ค่ะ
โทรก็นานก็จะรับเพราะว่าคุณมุกก็มีงานหลายด้าน วันนี้คลิปนี้ไลฟ์นี้คุณมุกก็ต้องขอขอบคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างมากค่ะ
ครับ
แล้วเจอกันแล้วก็ชมกันคลิปหน้าต่อไปนะคะพี่น้องสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ะ
ะ
รับ